สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแต่งหน้าต้านโควิด เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาใช้เป็นรองพื้นโซนะคะ นี้ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เป็นเบอร์ศูนย์สาม
ทำไมหรอ
หน้าก็จะเรียบเนียนประมาณนี้ อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำการลงแป้ง
จอห์นนี่จอห์นนี่
โซกันเลยนะคะ นี่แล้วก็ลงแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราลงเพิ่มเติม
ไม่ใครได้ไข่มุกไหมอ่ะ
เพราะเมื่อกี้เราลงแบบบางๆนะคะ
เดี๋ยวหนูออกไปรับ แม่ได้ไข่มุกนี่ต้องออกไปรับอย่างดี
อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำการ ลง
ที่เลือกใช้ตัวนี้ก่อน
สำหรับที่เราเลือกใช้แป้งตัวนี้ก็คือแบบมันจะปกปิดมากแล้ว
บางเบา
บางเบามาก คือปกปิดแบบ เต็มร้อยให้ก็ให้ร้อย เราใช้เป็นเบอร์ศูนย์สามแล้วก็ใช้เป็นรองพื้น
คู่กันจะได้กดลิงก์
ด้วย แต่มันมีลิปด้วยนะคะ มันจะมีลิปให้เลือกอีกเนาะ แต่ วันนี้เราใช้ลิปเป็น ของผลิตภัณฑ์อื่นก่อน เพราะเรายังไม่ได้ซื้อนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลงตากันเลยใช้เป็นพาเลตตัวนี้ เดี๋ยวเรามาลงกันเลย นี่ต่อต้านโควิด เป็นลุคแบบฟ้าๆแดกๆ ประมาณนี้ เยี่ยมมาก นี่เราเราใช้เป็นสีตัวนี้ ตัวนี้สีม่วงลงบริเวณทั่วเปลือกตาก่อน จากนั้นเราก็ใช้เป็นสีตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ลง แบบคัดเบ้าคัดคิ้ว นี่แล้วเราก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ตัวนี้ ในการทำตรงนี้ นี่ใช้ตัวนี้ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างหนึ่ง เป็น สีแดงแล้วกันนะ แบบ คนละข้าง อันนี้สีน้ำเงินนี้สีแดง ไปเลยค่ะ
ติ้น
นี้เสร็จแล้วสำหรับ palette วันนี้ก็จะประมาณนี้แบบ เดี๋ยว เราต้องหน้าเข้มแล้วปากก็ต้องมาปั๊มแม่ ขออนุญาตทาลิปแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาลิปก่อน
สี่หนึ่ง
นี่เอามาเรียบร้อยแล้ว ใช้เป็นลิปตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนว่ามันเป็นสี คือเรามาสองสี เราจะใช้เป็นสีตัวนี้ เป็นเบอร์ศูนย์สอง สีก็จะเข้มๆนิดนึง มาเดี๋ยวเรามาลงลิปกันเลย แป๊บนึงนะคะ
ก็
อุ้ยเครื่องสำอางตก
งงเลยอะ
มาเดี๋ยวเรามาทาลิปต่อกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ ต้นสำอาง
ตัวนี้ เป็นสีนูดๆเนาะ
ทาอยู่ปะเนี่ย
อืม
สีตก
เป็นแบบนูดออกแบบ น้ำตาลน้ำตาล นี่
สวย
เดี๋ยว ขออนุญาตปัดมาสคาร่าใช้เป็นของ Maybelline New York เกือบลืมปัดนะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้ติดขนตาปลอม เราปัดมาสคาร่าเอา มาเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วเลยใช้เป็นที่เขียนคิ้วของตัวนี้ เป็นแบบราคาถูกไม่ได้มีงบมากนะคะ เดี๋ยวมาไฮไลท์ใต้ท้องคิ้วกัน ใช้เป็นไฮไลท์ของ โอ ดี บี โอ นะคะ เบอร์ศูนย์สอง
เป็นกระเป๋า นะ เป็นกระเป๋า
นี่เดี๋ยวขออนุญาตไป finish look ก่อนเลยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะคะ ขออนุญาตลงไฮไลท์ก่อน เกือบลืม นี่ โอ ดี บี โอ เวอร์มาก เวอร์มาก
เราตาดิ
เกือบลืมไรดั้ง ใช้เป็นของ โอ ดี บี โอ นั่นแหละ ไลท์ไปเลย
หน้าสลักกระป๋อยมาก
เยี่ยมมาก ปากสีนูดแบบ เดี๋ยวขออนุญาตไป finish look กันเลย นี่เราก็ finish look เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบผมแสกข้างใดเอ่ยกอยใดใจกอย นี่แบบ มิสแกน แบบ ลุคไล่โควิดเนาะ ไปไหนโควิดก็ต้องกลัวจ้ะ
โควิด
แบบ มีความฮาร์ลีควีนเบาๆเนาะ เป็นแบบทรงผมแบบ อืมเอ้ยได้ใจกู วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย